สวัสดีค่ะ อันนี้ คลิปนี้จะสาธิตการทำ K F B ก็คือ การถัก knit front and back หรือว่า front and back ก็คือถัก knit knit เพิ่มเป็นการเพิ่มห่วง หนึ่งห่วงนะคะ ในจากห่วงเดียว ก็คือถัก knit หนึ่งห่วงจากด้านหน้า เสร็จแล้วก็ ไปถัก knit หนึ่งห่วงจากด้านหลังนะคะ แล้วค่อยถอดไม้ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ เทคนิคนี้จะใช้ในการเพิ่มห่วง นี่นะคะ นิด นิดหนึ่ง ไม่ต้องถอดไม้นะคะ เสร็จแล้วก็ เกี่ยวไป ถักนิด จากด้านหลังห่วง เห็นไหมคะ มันมืดนะฝนจะตกครึ้มมากเลย นี้นะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ถัก นิด นิดไปเรื่อยๆ มันจะทำให้ขอบงานเฉียงขึ้นนะคะ ขยายขึ้นนะคะ เอาไว้ทำพวกสามเหลี่ยมอะไรพวกนี้ เสร็จแล้วอันนี้เทคนิคนี้ ก็คือจนถักไปจนเหลือ เหลือสองห่วงสุดท้ายนะคะ เราจะทำ K F B ห่วง ห่วงแรกก่อน ส่วนห่วงสุดท้ายเราจะถักนิดเฉยๆ เกี่ยวไปถักอันที่สอง ด้านหลังห่วง แล้วค่อยถอดไม้ ตอนนี้ก็จะถักนิด ธรรมดา นะคะ เสร็จแล้ว ด้านนี้ ด้านผิดก็ถักเพอ ด้านผิดก็ถักเพอไปเรื่อยๆนะคะ เราจะทำหลาย stocking แล้วเราก็จะทำการ เพิ่ม K F B ทุกแถวนะคะ ทุกแถวที่เป็นด้านถูกนะคะ ส่วนด้านผิดถักเพอ เพอกลับไปกัน จากที่เรา cast on สิบห่วง ตอนนี้เราเพิ่มหัวท้ายเราก็จะได้ จะได้สิบสองห่วงนะคะ เสร็จแล้ว แถวต่อไปก็ทำการเพิ่มเหมือนเดิมนะคะ นิด หนึ่ง ไม่ต้องถอดไม้ เกี่ยวไปถัก เกี่ยวไปถักนิด จากด้านหลังห่วง แล้วค่อยถอดนี่นะคะ แล้วก็ถักนิดไปอีกสิบ ถักไปจนเหลือ ถักไปจนให้มันเหลือสองห่วงสุดท้ายค่ะ แล้วก็จะเพิ่ม ตัวห่วงแรกก่อนจะถึงห่วงสุดท้าย นิด แล้วก็เกี่ยวไปถัก นิดด้านหลังห่วง นี่นะคะ ถอด แล้วค่อยถักนิด เพื่ออะไร ทำไมไม่ทำ ทำไมไม่ทำห่วงแรกกับห่วงสุดท้าย เพราะว่าเราจะเห็นว่ามันเป็น พอเราเพิ่มไปเนี่ย มันจะเป็นบาร์ตรงนี้นะคะ เหมือนห่วงเพอนะคะ Kf/b มันห่วงที่สองมันจะเป็นเหมือนห่วงเพอ แล้วก็จะทำให้เหมือนกัน พอเราเพิ่มห่วง ห่วงก่อนห่วงสุดท้าย เพอมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ มันก็ทำให้สวยงาม ไม่มีอะไรมากนอกจากความสวยงาม ใครอยากจะเพิ่มอันสุดท้ายก็ได้ แต่ เพิ่มอันห่วงก่อนสุดท้ายจะจะสวยกว่านะคะ แล้วก็ถัก stocking ขึ้นไปเรื่อยๆ ตาม pattern นะคะ ก็คือเพิ่มห่วงแรกแล้วก็เพิ่ม ห่วงอีกห่วงหนึ่งก่อนห่วงสุดท้ายนะคะ ห่วงสุดท้ายก็ถักนี้ธรรมดา โอเคค่ะ